สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้สมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแทนท่านไหนนะครับ หรือว่าใครที่สนใจขายพรบประกันภัยรถยนต์กับ แฟร์ดีโบรคเกอร์ นะครับ ก็สามารถสมัครได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูวิธีการใช้งานได้เลยนะ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีผมแนะนำไปในส่วนของตัวค่าการตลาดแล้วนะครับ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นลิงก์แนะนำนะ รายได้ของเรานะครับไม่ได้มาจากการแค่ขายอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าจะมาจากการที่แนะนำด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าสร้างทีมบริหารทีมแบบนั้นก็ทำได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับต้องการสร้างลิงก์แนะนำนะ ก็กดลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์แนะนำของคุณกดไปที่แชร์นะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำการกดคัดลอกนะครับ ตรงนี้ก็แชร์ไปตามที่ต่างๆนะ คนที่ขายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ชวนเพื่อนมาขายผ่านแฟร์ดี แนะนำของคุณรับค่าแนะนำ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าบริหารตามทีมนะครับ นี่แบบนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดอยู่นะ สามารถกดเรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ อ่า โอเค ต่อไปนะครับ ในส่วนของตัวลิงก์แนะนำเนี่ยจะมีอยู่ สองที่ด้วยกันนะครับ ก็คือตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นอยู่ในส่วนของตัวโปรไฟล์นะครับ แบบนี้นะ เราเข้าไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวนี่ตรงนี้นะครับ ลิงก์แนะนำของเรา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรายการรายละเอียดของเราทั้งหมดเลยนะครับ ประวัติการขอรายงานเงื่อนไขนะครับ ลิงก์แนะนำข้อมูลส่วนตัวแจ้งปรับระดับเครดิต พวกคูปองอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะดูในส่วนของตัวผู้แนะนำก็ได้นะ ลิงก์แนะนำตรงนี้ก็กดเหมือนกันนะครับ ก็จะขึ้นมาเหมือนกันเนาะ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ในส่วนของตัวโปรไฟล์นะครับ รายละเอียดข้อมูลของเรานะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่สนใจขายพรบประกันภัยรถยนต์นะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้สมัครได้เลยนะครับ แล้วก็มาเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมีแนะนำให้ด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดี